สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีดเล่มนี้ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 8 นิ้วครึ่งนะคะ สวยงามสมบูรณ์มากค่ะ ด้ามงาฝักไม้ สมบูรณ์ทั้งด้ามและฝักนะคะ มาชมใบมีดข้างในกันนะคะ ด้ามและฝักอย่างสมบูรณ์ค่ะ มีดเล่มนี้บูชามาจากชาวบ้านแถวนครสวรรค์นะคะ ใบมีดจะเป็นสแตนเลสนะคะ ตอกลายนาคสมพงษ์หรือนาคเกี้ยวนะคะ ขนาดพกพา สนใจก็ แอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถาม พูดคุยกันได้นะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จานตรงกลั่นแน่นนะคะ แน่น แน่นสนิท กระทัดรัดขนาดพกพานะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 8 นิ้วครึ่งนะคะ สนใจก็โทรคุยกันได้เลยค่ะ สวยงามทั้งด้ามและฝัก ใบมีดด้ามสมบูรณ์ค่ะ ตอกอักขระชัดเจน สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ 092 662 9665 รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ งา เงา แห้งเงา สนใจก็ โทรสอบถาม หรือแอดไลน์มาที่ 092 662 9665 รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ